สวัสดีค่ะแม่กอค่ะ
สวัสดีครับแม่กอครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพุ่ม channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะได้ยินว่าคุณแม่ฝันแล้วฝันมื้อไรคุณแม่
ครับ
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่นฝันบ่ยาวใกล้แจ้งแล้วเพราะมันตีห้าครึ่งหั่นล่ะ
ค่ะ
ฝัน
มื้อนี้วันเสาร์เนาะสาวหนิงมาตามค่ะ
จ้า
แสดงว่าคุณแม่นี่ฝันวันศุกร์เนาะ
จ้า
ค่ะคืนวันศุกร์เว้าสู่ฟังในคุณแม่ฝันจังได
ฝันว่าในความฝันเจ้าของเจ้าของไปหาปลาเนาะหาปลามาได้หลายหลาย
ค่ะ อืม
ปลานี่ทั้งปลาโลมาก็ได้จ้ะว่า
อืม
ปลาโลมากับปลาคอใหญ่
โอ
ให้ป้ลาโลมาพร้อม
ก็เลยหา หาได้โตสับขานี่มีตัวใหญ่ๆ
อืม
เลี้ยงเป็นแถวเจ้าของเอาไปเลี้ยงไว้เอาไว้ขายนะให้คนมาซื้อน่ะ
อืม
ค่ะ
เลี้ยงเป็นแถวเป็นแถวมันนี่จะโตสำขาสำขานี่
อืม
แต่ว่ามันหลายเนาะแต่ว่ามันนับบ่ได้จะโตจักเท่าใดเนาะ
ค่ะ
บาดนี้โตเจ้าของก็ดีใจขายปลาที่ผู้บ่าวขายให้บาดนี้บ่าวประมาณนั้นมาเพียบาดนี้มากมันเห็นปลาหลาย
ค่ะ
นี่ขายปลาซอยขายปลาให้บาดนี้ได้เงินละซื้อเสื้อบาดนี้ซื้อเสื้อให้ใส่ผู้บ่าวน่ะก็ยืนอยู่ข้างหลัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวตัวแม่ก็ก็นั่งอยู่ก็นั่งข้างๆปลาคือคนขายปลาน่ะ
ค่ะ
มานี่เขามาซื้อแต่ว่าบ่เห็นคนมาซื้อเด้แต่ว่าเขาซื้อเด้
ค่ะ
อืม
เขาซื้ออยู่ผู้บ่าวเอาเสือมาให้ใส่ถ้าผู้บ่าวเป็นคนใส่เสือให้เองน่ะ
อืม
สีเหลืองอู้ยงามลายงามขนาดเหลืองเออ
อืม
อืมใส่
หือเลย
ค่ะ
ลายยาวเป็นเป็นเป็นหุ่มอยู่ในข้อมือนี่แขน
ใส่เสื้อ
อืม
เสือน่ะ
สีเหลือง
ค่ะ
เสือสีเหลืองเป็นลายน่ะ
ค่ะ
ลายสีเทาๆน่ะผสมกับลายสีเหลืองๆ
ค่ะ
มานี่เจ้าของก็ดีใจโอ้ข่อยอันนี้ใส่เสื้องามแท้ก็ดีใจเพราะว่าน่ะก็ว่าปากบาน
ค่ะ
เขาขายปลาได้น่ะปลานั่นว่ามาขายปลามาสั่นหาปลามาได้มีแต่ปลาโลมากับปลาคอใหญ่มันเลี้ยงกันเป็นแถวโตในหนึ่งบัด
อืม อืม
ปลาโลมา
ค่ะ
สำขา
ก็มี
ปลาโลมาก็มีจ้ะว่า
อืม
มันเก่งมันอันนี้หลายอะนะมัน
อืมครับ
มันหาหามาแล้วตัวของจักไปหาอยู่ทางไหนคือกันในความฝันน่ะ
ค่ะ
ในมามาเลี้ยงไว้เป็นแถวเลยเด้ปาน
อืม
โอ้ก็สินับได้คันคันลองนับมึงจะว่าสิประมาณได้สินับมึงเด้อคือคิดตัวมันโตใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดแปดตัวจ้ะ
อืมแต่ว่าก็จำ
อืม
คือกันกันเหล็ก
กับระบุบ่ได้ชัดเจนเนาะคุณแม่เนาะแต่ว่าเปรียบว่ามีเป็นปลา
แม่นเจ็ดแปดตัวจ้ะ เป็นปลาตัวใหญ่
มีฮอดปลาโลมา
แม่นกับปลา
อุ้ย
ค่ะ
คอใหญ่ปีนพุ่งยังดี
ครับครับ
ปีนพุ่งเอาพุ่งขึ้นเด้
อืมเปลี่ยนพุ่งเปลี่ยน
เอา
ค่ะ
พุ่งไปเลย
ท้องขึ้นเลย
อืม
อืม
พุ่งเลี้ยงไปเท่าไปปลามีแต่ตัวสำขานี่
โอ
ครับ
ตัวบักใหญ่ไม่ตัวงามตัวดีๆ
้ ค่ะ
ตัวของก็หูเมือบาดนี่ตกใจพอไว้ไปอื่นตื่น
ค่ะ
ลุกขึ้น
แต่ว่าปลานี่ ปลาตายเบิดแม่นบ่
ปลาตายแต่ยังใหม่ๆ
ครับ
อืม
ปลายังใหม่เดี๋ยวปลามะนาวเดี๋ยวปลา
อืม ปลานี่
ยังสดๆ
ปลาปลาตายแต่ว่าหั้นตายใหม่ๆ
ตายใหม่ๆ
อืมค่ะ
ปีนพุ่งใหม่ๆเพียยังน้ำโตยังเป็นอันเป็นน้ำอันนั้นอยู่น้ำไหลนะ
อืมค่ะ
ครับ
น้ำย่อยมัน
ยังเป็นน้ำย่อยอยู่
เออ
ครับ
แล้วตัวเลขล่ะคะคุณแม่สิให้ตัวใดนอ
ตัวเลขนี่คันคันปลาก็เป็นแปดเนาะ
ค่ะ
คนสองคนก็เป็นสองสองแปด
สองแปด
แม่นแม่นอายุแม่ก่อนนี่ก็สี่เจ็ด
อายุสี่สิบเจ็ดปีอืม
สี่เจ็ดแม่นผู้บ้านนี่ก็สองคน ก็เป็นหนึ่งหนึ่งกับคนสองคนผู้บ้านนี่ก็หนึ่งคนผู้หญิงอีกก็หนึ่งก็เป็นหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนำ อืม
ก็เป็นแบบเท่านั้นฝันความฝัน
ค่ะ
ในปลาก็เป็นแปดกับแปดศูนย์ที่บัดนี้
แปดศูนย์นำ
เนาะเพราะว่าปลาตายเนาะ
อืม
ปลามันมันว่าไปรวมน้ำคนเนี่ยปลามันตัวใหญ่เด้ล่ะมันนี่
ค่ะ
ครับ
คนน่ะเป็นสองต่างหากเด้มัน
ค่ะ
เพราะว่ามันมันตัวหน่อยเด้ปลาบัดนี้ปลานับได้เจ็ดแปดโตวพุ่นนี่ปลานี่
อืม ค่ะ
เออเปิดว่าเจ็ดแปดโตวว่าเนาะขึ้นในความฝันคือว่าปลาต้องเป็นคันแปดศูนย์
แปด
คือ
แปด
ศูนย์
ว่าแม่น
ศูนย์อืม
แปดศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่ง
เพราะว่าตัวมันใหญ่ แปดสองกับหนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งแล้วก็อายุ
แม่น
อายุ
ของคุณแม่
อายุสี่เจ็ด
ครับ
อืม
แม่นก็ต้อง
คุณแม่เพิ่นให้แนวทางมาทั้งเบิดกับสี่เลขสี่คุ้มเนาะ
แม่น จ้า
มีแปดศูนย์
แม่น
มีแปดสอง
แปดสองหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่สิบเจ็ดปีเ
แล้วก็
สี่สิบเจ็ดแม่น
นาะค่ะ ระหว่างแปดสองกับสองแปดคุณแม่สิเอาตัวไหน
แปดสองกับสองแปดมา
ค่ะมักตัวใดแห้ง
อ่ะสองแปดอ่ะสองแปด
มักสองแปดเนาะค่ะ
กับ มาสองแปดกับหนึ่งหนึ่ง
ค่ะสองแปดกับหนึ่งหนึ่งมักแห้งเพิ่นว่าค่ะ
แม่น
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเมกอเนาะค่ะ
แม่น
ครับ
จ้า
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
จ้า
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับเมกอเบิดสุขหูสุขคนค่ะ
จ้า
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแต่ฝันเท่านั้น <laughs> ฝันว่ายาวจ้า
บ่มีเนาะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ ค่ะก็ขอบคุณเมกอหลายๆค่ะขอบคุณค่
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณแม่กอครับ
ะ ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเมกอค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะแม่กอนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาปลากับผู้บ่าวเนาะค่ะ ไปแล้วได้ปลามาเพิ่นว่าปลานี่บักหลายโตเพิ่นว่าได้ปลาคอใหญ่แล้วก็ได้ปลาโลมาใหญ่เพิ่นว่าค่ะจังไดจังมาได้ปลาโลมาใหญ่เพิ่นว่าคั่วขี้เนาะค่ะแผ่ท้องเรียบร้อยเพิ่นว่าเอาหงายเลี้ยงกันไว้เพิ่นว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าแล้วมีผู้บ่าวเนาะค่ะ มานั่งอยู่ทางหลังมายืนอยู่ทางหลังเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ ขายปลาได้ผู้บ่าวไปซื้อเสือมาให้เพิ่นใส่เพิ่นว่า เป็นเสือใหม่เพิ่นว่าโตสีเหลืองเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ดีใจผู้บ่าวซื้อเสือใหม่ให้เพิ่นว่าแล้วแม่กอเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือแปดศูนย์แปดศูนย์เป็นเลขตีจากฝันค่ะปลาก็เป็นแปดเพิ่นว่าปลาตายก็เป็นศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาเป็นแปดศูนย์ค่ะสองแปดนี่เพิ่นตีจากฝันคือกันค่ะ เพิ่นว่าคนสองคนเพิ่นว่าก็ตีเป็นสองเพิ่นว่าปลาน้ำแปดเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีเป็นสองแปดเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งหนึ่งนี่เพิ่นก็ตีจากคนสองคนคือกันค่ะ คนสองคนเพิ่นตีเป็นหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ สี่สิบเจ็ดนี่เป็นอายุของแม่กอค่ะแม่กอนี่อายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่กอค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับแม่กอเบิดสุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ